กูจะบอกเลยผู้ชายเขาไม่มีซับซ้อนเขาแสดงความรัก สำหรับคนที่เขาแสดงความรักเท่าที่เขาจะแสดง
น้องเรา happy ที่เขาแสดงความรักมาน้องเรารับได้อ่ะ
ใช่ใช่ ผู้ชายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนกิฟ เขาจะแสดงความรัก เท่าที่เขาจะ รักผู้หญิงคนนั้น เรารักผู้หญิงคนนั้นแค่ไหนเราจะแสดงแค่นั้นใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรตื่นแล้วนะกินข้าวแล้วนะ ไปทำงานแล้วนะ เที่ยงแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ ฝันดีนะ เนี่ย เราจะแสดงความรักง่ายๆเลย กับผู้หญิงหนึ่งคนที่เราทำ อันนี้คือพูดแบบจริงๆพี่อยากให้น้องเจอ พี่รักน้องพี่อยากให้น้องมีความสุขแบบพี่ข้อบกพร่อง
อืม
มันก็จะมีข้อดีหรือข้ออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ด้วยความเข้าใจของคำว่าชีวิตคู่พี่ไม่ได้ว่าน้องเขาไม่ดี
อืม
น้องก็อาจจะแสดงไม่เก่งน้องมันอยู่ที่การสื่อสาร แค่น้องจะสื่อสารกับเขาอะความต้องการของน้องอะคืออะไรเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเหมือนเขาจะไม่ได้ลึกซึ้งและรู้ความเข้าใจถึงความต้องการของเราแค่นั้นเองเธอทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรบอกขอให้บอกเราไม่ได้ว่าแต่ขอให้บอกแค่นั้นเองต้องการคบกันไปจนถึงวันนั้นหรือเราต้องการคบกันแค่วันนี้
อืม อืม
ถ้าเราต้องการคบกันแค่วันนี้โอเคไม่เป็นไร เราจะได้รู้ว่าเราจะทำตัวยังไงแค่เราคบกันแค่วันนี้
อืม
ถ้าปลายทางของเราต้องการที่จะมีกันและกัน เราจะได้รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไป มันมันจะได้คุยกันให้มากขึ้นไงกิฟเข้าใจไหม
ครับ
มึงจะได้ไม่ต้องมานั่งเป็นอย่างนี้ต่อไป
ไม่มีความสุขอ่ะ
อย่าลืมนะจำไว้นะ พี่กับพี่ตุ๊ก ยี่สิบปีนะหกพี่คบกันปีสี่เก้า หกเก้าคือยี่สิบปี แต่ยี่สิบปีที่ผ่านมาพี่ยังทำกับพี่ตุ๊กตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยเหมือนเดิม